บทบรรยายไทย การยกระดับระบบป้องกันภัยทางอากาศของ Ukraine ด้วยอาวุธลับจากอังกฤษ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของ Ukraine ที่แต่เดิมมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วกำลังได้รับการยกระดับขีดความสามารถขึ้นไปอีกขั้นอย่างมหาศาล หลังจากที่กรุงเคียฟได้นำอาวุธลับจากสหราชอาณาจักรที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนมาใช้งาน นั่นคือระบบ Terrahawk Paladin ระบบนี้ได้รับการติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ จนเรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายที่สุดของเหล่าโดรนศัตรู และอาวุธชิ้นนี้จะเข้ามาช่วยให้ Ukraine สามารถปกป้องทรัพย์สินที่สำคัญที่สุด รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานทางยุทธศาสตร์ จากการโจมตีด้วยฝูงโดรนของเครมลินได้ง่ายดายยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน ทั้งฝั่งรัสเซียเองต่างต้องตกตะลึงเมื่อได้เห็นองค์ประกอบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศของ Ukraine ซึ่งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ Terrahawk Paladin ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมล่าสุด และยอดเยี่ยมที่สุดในภาคส่วนการป้องกันภัยทางอากาศ ระบบนี้เพิ่งเปิดตัวต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการครั้งแรกในเดือนกันยายนปี 2022 และมีรุ่นอัปเกรดตามออกมาในอีก1ปีให้หลัง และหลังจากนั้นไม่นานในวันที่ 11 ตุลาคม 2023 รัฐบาลสหราชอาณาจักรก็ได้ประกาศมอบแพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารรอบใหม่ให้กับ Ukraine ซึ่งมีมูลค่าสูงถึงกว่า 100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 130 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยนายแกรนท์ แชปส์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนั้น ได้กล่าวถ้อยแถลงที่น่าสนใจว่า วันนี้ผมภูมิใจที่จะประกาศว่าสหราชอาณาจักรและพันธมิตรของเรากำลังส่งมอบตามคำมั่นสัญญา ด้วยสัญญาฉบับใหม่ เพื่อจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สำคัญให้กับ Ukraine เพื่อปกป้องพลเรือนจากการทิ้งระเบิดอันป่าเถื่อนของปูติน ในประกาศดังกล่าวยังระบุถึงอุปกรณ์สำหรับเคลียร์สนามทุ่นระเบิด การซ่อมบำรุงยานพาหนะ และการเสริมสร้างป้อมปราการป้องกัน แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจมากที่สุดคือ การระบุชื่อของ MSIDS Terrahawk Paladin อย่างชัดเจนว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถติดตามและทำลายโดรน เพื่อปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของชาติอย่างไรก็ตาม หลังจากประกาศครั้งนั้น ข่าวคราวเกี่ยวกับพาลาดินก็เงียบหายไป จนผู้เชี่ยวชาญหลายคนเริ่มสงสัยว่า ระบบนี้ถูกนำไปใช้งานจริงใน Ukraine แล้วหรือยัง แต่ในที่สุด วันนี้เราได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า ระบบนี้กำลังปฏิบัติการอยู่อย่างเต็มรูปแบบ โดยหนึ่งในกรมทหารของ Ukraine นั่นคือ กรมทหารราบต่อสู้อากาศยานที่ 156 หรือ 156 Anti-Aircraft Missile Regiment หน่วยนี้เป็นหน่วยงานภายใต้กองทัพอากาศ Ukraine สังกัดศูนย์บัญชาการทางอากาศ และมีฐานบัญชาการอยู่ที่เมืองโซโลโตโนชา ในภูมิภาคเชอร์กาซี ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนกลางของ Ukraine ห่างจากกรุงเคียฟไปทางตะวันออกเฉียงเหนือเล็กน้อย ประวัติศาสตร์ของหน่วยนี้มีความเป็นมายาวนาน เริ่มต้นจากการเป็นกองพลมิสไซล์ต่อสู้อากาศยานที่ 156 ของกองทัพโซเวียต ก่อนจะถวายสัตยปฏิญาณตน เพื่อรับใช้ Ukraine ในเดือนมกราคมปี 1992 หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต และได้สร้างผลงานการรบที่โดดเด่นมาตั้งแต่ปี 2014 ในการกวาดล้างโดรนบนท้องฟ้าโดเนส และลูฮันสก์ ในช่วงเริ่มต้นของการรุกรานเต็มรูปแบบจากรัสเซีย ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม 2022 กรมที่ 156 มีบทบาทสำคัญในการสร้างตาข่ายป้องกันขีปนาวุธให้กับกรุงเคียฟ โดยใช้ระบบบุก M1 ยุคโซเวียตเป็นหลัก และสามารถทำลายเป้าหมายศัตรูได้ถึง 69 รายการ ซึ่งรวมถึงเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ และขีปนาวุธร่อน และหากนับสถิติตลอดช่วงสงครามจนถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้ ตัวเลขยิ่งน่าประทับใจยิ่งกว่า โดยมีการทำลายเป้าหมายไปแล้วกว่า 619 รายการ แบ่งเป็นโดรน 542 ลำ เฮลิคอปเตอร์ 29 ลำ เครื่องบิน 13 ลำ และขีปนาวุธร่อนอีก 35 ลูก การกวาดล้างฮาร์ดแวร์ของเครมลิน มูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ออกจากท้องฟ้านี้ ช่วยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินไว้ได้อย่างมหาศาล และตอนนี้ Terrahawk Paladin ก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเขี้ยวเล็บใหม่ที่ทรงพลังของหน่วยนี้แล้ว
มาทำความรู้จักกับความสามารถของ Terrahawk Paladin กันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นวัตกรรมนี้ได้รับการพัฒนาโดย MSI Defense System ผู้ผลิตระบบปืนขนาดกลางและเล็กชั้นนำของอังกฤษ ที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่าศตวรรษ โดยเฉพาะในระบบปืนเรือตระกูล Seahawk ที่ใช้กันทั่วโลก หัวใจสำคัญของ Paladin คือความคล่องตัว ความยืดหยุ่น และประสิทธิภาพในการต่อต้านโดรนระยะใกล้ VSHORAD ระบบนี้ประกอบด้วยปืนกลที่ควบคุมจากระยะไกล ติดตั้งบนแท่นที่สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก ไม่ว่าจะติดตั้งบนรถบรรทุกมาตรฐานนาโตหรือวางบนพื้นราบ อาวุธหลักที่เป็นพระเอกของระบบนี้คือปืนกลโซ่หรือ chain gun รุ่น Mk44 Bushmaster II ขนาด 30 มิลลิเมตร ซึ่งพัฒนาโดย Northrop Grumman ของสหรัฐ ปืนรุ่นนี้เป็นรุ่นพัฒนาต่อยอดจาก M244 Bushmaster อันโด่งดัง แต่มีข้อได้เปรียบที่เหนือกว่า คือใช้กระสุนขนาด 30 มิลลิเมตร ซึ่งมีอำนาจการทำลายล้างรุนแรงกว่ากระสุน 25 มิลลิเมตรถึง 50%ทำให้สามารถจัดการกับยานเกราะเบาและสิ่งปลูกสร้างได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับกระสุนแบบตั้งโปรแกรมระเบิดกลางอากาศ หรือ Airburst ซึ่งออกแบบมาเพื่อจัดการกับโดรนขนาดเล็กโดยเฉพาะ ระบบการป้อนกระสุนแบบคู่ หรือ Dual Feed ยังช่วยให้พลประจำการสามารถสลับชนิดกระสุนได้ทันที ตามสถานการณ์หน้างาน โดยไม่ต้องเสียเวลาบรรจุใหม่ ความอัจฉริยะของ Paladin ยังอยู่ที่ระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์ มันมาพร้อมกับระบบเล็งเป้าแบบ Electro Optic SATOS ซึ่งประกอบด้วยกล้องกลางวัน กล้องตรวจจับความร้อน และเลเซอร์วัดระยะ ช่วยให้สามารถล็อกเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน ทำงานร่วมกับเรดาร์ AESA แบบ 360 องศา ที่ติดตั้งบนเสาสูง เพื่อตรวจจับภัยคุกคามได้รอบทิศทาง โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI เข้ามาช่วยในการติดตามเป้าหมาย และคำนวณวิถีกระสุนทำให้การยิงมีความแม่นยำสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญมากสำหรับสมรภูมิยูเครนคือ ความคล่องตัวและความยืดหยุ่น ระบบพาลาดินสามารถควบคุมจากระยะไกลได้ ซึ่งหมายความว่าพลทหารสามารถนั่งบังคับการอยู่ในที่กำบังที่ปลอดภัย ห่างจากตัวปืนทำให้ลดความเสี่ยงจากการถูกตอบโต้หรือโจมตีใส่ตัวระบบ นอกจากนี้ด้วยน้ำหนักรวมที่ไม่ถึง 10 ตันทำให้สามารถติดตั้งบนรถบรรทุก และเคลื่อนย้ายตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว เพื่อหลบหลีกการตรวจจับ หรือย้ายไปป้องกันจุดยุทธศาสตร์ใหม่ๆ ได้ทันท่วงที หลักฐานการใช้งานจริงในยูเครนได้รับการยืนยันเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ผ่านทาง Facebook ของกรมทหารที่ 156 ซึ่งเผยแพร่วิดีโอการใช้งาน Terrahawk Paladin เป็นครั้งแรก โดยติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกทางยุทธวิธีแมน 8x8 ของเยอรมนี พร้อมแคปชั่นยืนยันว่า อาวุธนี้ถูกใช้เพื่อป้องกันศูนย์กลางการบริหารและเศรษฐกิจที่สำคัญ นอกเหนือจากการใช้ระบบดั้งเดิมอย่างบุ๊ก M1 และอังกฤษไม่ได้ส่งมาแค่พาลาดินเท่านั้น แต่ยังมีรายงานถึงความสำเร็จของระบบป้องกันภัยอากาศเรเวนหรือโวรอนในภาษายูเครน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีจากอังกฤษที่สามารถสอยขีปนาวุธร่อน K101 อันเลื่องลือของรัสเซียร่วงลงมาได้ รวมถึงทำลายโดรนลาดตระเวนและโดรนโจมตีไปแล้วกว่า 24 ลำ ความสำเร็จเหล่านี้ตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของพันธมิตรชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหราชอาณาจักรที่ไม่เพียงแต่มอบคำมั่นสัญญา แต่ยังส่งมอบอาวุธที่มีประสิทธิภาพจริง เพื่อช่วยให้ยูเครนสามารถยืนหยัดต่อสู้ ปกป้องน่านฟ้า และรักษาชีวิตประชาชนของตนเองไว้ได้ท่ามกลางสงครามที่โหดร้ายนี้ เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า การสนับสนุนจากนานาชาติ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ยูเครนได้รับชัยชนะ หากคุณต้องการติดตามข่าวสารทางการทหารเชิงลึก การวิเคราะห์สถานการณ์และเทคโนโลยีอาวุธใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญในโลกของยุทโธปกรณ์